คุณ คุณชอบที่วงกลมแบบนี้ แล้ว
ทางไหนวะเนี่ยกูอ่าเอ้ย
คุณหนุ่มไม่ ไม่ได้ยินหรอ
โอ้ฝั่งนู้นหัวล่มสองคันอีกแล้ว
คุณหนุ่มขอตั้ง
เออผมลืมบอกไปเลยเนี่ยที่เขาปล่อยให้โหลดเกมไปโหลดกันมาเปล่า ไอ
เกมอะไร
ผมไม่ได้โหลด Uncharted ผมเคยเล่นไปแล้วไง
Uncharted อะ โหลดเก็บไว้อ่ะฟรีตลอด
มี Uncharted กับ
อืม
Uncharted สี่ใช่ไหม
อะไรที่มา
ผมเล่นจนผมน็อกไปแล้วผมผมผมซื้อ
เนี่ยใครเป็นสมาชิก PlayStation Plus น่ะ
เครื่องมาไง ซื้อเครื่องมามันเป็นในนี่ไงเครื่องผมอะสลิมอะ
โอ้
อ๋อมันแถมมาใช่ไหม
แถมมาใช่
ใครเป็นใครเป็นสมาชิก PlayStation Plus ตอนนี้โคตรคุ้มอ่ะได้เกมไปเนี่ย Dirt Rally สองจุดศูนย์ กับไป Uncharted สี่อ่ะ เอามาฟรีโหลดฟรี
เอ้ยมันเดือนที่แล้วนี่มันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
เดี๋ยวที่เราผมได้โหลดแล้ว
สนุกนะ Dirt Rally สองจุดศูนย์ อ่ะ
โอ้ยแล้วจะไปเป็นอะไรวันๆแม่งเล่นแต่รถถัง
<laughs> แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากโหลดเพราะผมเล่นแต่รถถังเหมือนกัน
ก็นั่นไง
ถ้าทุกวันนี้เล่นอยู่เกมเดียวจริงๆใน Ps4 อะ
<laughs> นะผมจะไปเล่น Gran Turismo สักทีหนึ่ง
โอ้ฝั่งนู้นเพียบเลยอ่ะรุมเลยฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ต้องบุกเข้าไปเลย อ่ายิงไม่เข้าอีก
สองคันมั่ง
โอ้หนูเห็นแล้วหัวล่มอ่ะ อุ้ยเฉียวหัวหน่อย
โอ้โหอาร์ตี้อาร์ตี้
เกมวิ่งมานี่ดิ ยิงเนี่ย
เฝ้าหุบก่อน
อืมเฮ้ย
จะได้โดน
ลาตี้อยู่ไม่ได้
อาร์ตี้อาร์ตี้
เนี่ยอาร์ตี้
ไม่เกี่ยวเลยมาบล็อกอีกโอ
แล้วพี่ทำไมยิงไม่โดนวะ
้ เออสวย
โดนเข้าสองเมตรอ่ะ
อืม
ขึ้นแข็งหรือเปล่าเออแหละ แบบนี้นึง
ไอ้บอกไอ้นี่มันกลับมาก่อนดิอย่าห้าวอย่าห้าวบุก มึงจะตายข้างหลังสามเหลี่ยมเพียบ ห้าวบุกตลอด
โอ้ อืมเหี้ย
แหลกนะเนี่ย แหลกใช่ไหม
โอ้โห
อยู่ฟิวมาก
มันเกมไปสปอร์ตนี่สปอร์ตหน่อยรถกลางอ่ะ
แต่นี้ตามหมดแล้วใช่ไหม
เอาบีซีมาใช้มันเกิดประโยชน์หน่อย
ไอเกมเอาบีซีมาเลยเหรอ ไม่กลัวเหี่ยวด่าวะ
อ่าแล้วแล้วแต่มันเลยกูไม่ฟังกูไม่ด่าฝั่งเดียวกันหรอก
เราไว้ใจดี เออ เนาะกระสุนพลาดเป้าไปได้ไงวะ ยิงก็ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยกระสุนสาย
ไม่ได้ ไปเกมนั่นนะ
ปืนพัง
ผมโหลดอยู่ครับ
ผ่านมาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
แปดสามปืนพัง
ยิงหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย ติดเหี้ยอะไรวะฮะ ติดอะไรวะ มันกูมองไม่เห็น
พอพี่จะมองเห็นแม่งตายแล้วแหละดูทรง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
ดีมาก สวย
เดี๋ยวบีซีมันพรางตัวดีนะ เอาไว้เล่นซุ่มยิงกัน
เอวิแทงอะไรอยู่ที่ฐานเราอะ
เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
อยู่ท่าแหละอยู่ที่ฐาน
ตีซ้ายผ่านแม็กสับเลยไม่เดียวหายตอบไม่จากโลกใบนี้
ยิงไปแล้วพี่พี่พี่มีคันแล้วเมื่อกี้โหลดอยู่
ไปแล้ว
อ๋อ
โอ้แหลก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 
เฉียเลย
โดนแหลกไหมครับ
ไปส้มยิงกูดีวะ
เฮ้ยตัวต้นไม้ทำไม ไม่ค่อยมีแรงชนเลย
อืม
โอ้ยเล็งกูด้วย
เอ้า ทำไมอ่ะ เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ทันเลย
ไล่แม่งเลยสัตว์เล็ก
อืม
บ้า
ทำไมเป็นอะไร ทำไมกูยิงใครไม่ค่อยได้วะ บ้าที่หาย เฮ้ยเดี๋ยวคันไหนวะคันเล็กเหรอ โอ้โหหายเอ็ม
เรา
ลบกูจะไปวิ่งยังไงได้ทันไหมเนี่ย
ผมเก็บให้เฮีย เฮียนอนเลย
มีทางนี้ดิ
ไปเลย
ทางนี้ โอ้โห เสร็จเอ็มแม็ก
ผมวิ่งไล่ยิงมันตั้งสี่นัด
อืม ขอแม็กบ้างเถอะแม็กเอาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ที่หนึ่งได้ไง